สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 5 ต้นไม้ปลูกในห้องน้ำยอดนิยมค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 1. เฟิร์นบอสตัน ต้นเฟิร์นบอสตันนะคะ ใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นพุ่มสวย มีความคล้ายกับขนนก เรียงสลับกัน เป็นพันไม้ที่โดดเด่นนะคะในเรื่องของการฟอกอากาศ และการดับกลิ่นในห้องน้ำด้วยเช่นกัน ช่วยปรับสมดุลนะคะให้กับบรรยากาศของห้องน้ำ เป็นต้นไม้ที่ดูดซับสารพิษต่างๆในอากาศได้ไว ช่วยฟอกอากาศบริสุทธิ์ ลดมลภาวะของเสียต่างๆ และยังดูดความชื้นในอากาศได้เป็นอย่างดีค่ะ ต้นเฟิร์นบอสตันนะคะก็เป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงอยู่แล้ว จึงสามารถดูดความชื้นในห้องน้ำ ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคและเชื้อราได้ดี ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นเฟิร์นเปรียบเหมือนต้นไม้แห่งความซื่อสัตย์ยุติธรรม จะช่วยเสริมบารมี สร้างเกียรติยศให้กับเจ้าของบ้านตามความเชื่อค่ะ ต้นเฟิร์นบอสตันนั้นนะคะ ต้องการแสงแดดแบบรำไรบ้างเล็กน้อย การรดน้ำนะคะก็ไม่ต้องรดน้ำให้ชุ่มมาก คอยพ่นละอองน้ำให้บ้างเท่านั้น สามารถปลูกในห้องน้ำได้อย่างสบายค่ะ 2. กวักมรกต ต้นกวักมรกตนะคะ ก็เป็นต้นไม้ปลูกในห้องน้ำยอดนิยมอีกต้นหนึ่งด้วยคุณสมบัติพิเศษของกวักมรกตนะคะ ก็คือช่วยผลิตออกซิเจนได้ดีมาก ช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำ จึงเหมาะกับการปลูกในห้องน้ำเพื่อฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับเรา ต้นกวักมรกตนะคะ ยังถือเป็นต้นไม้มงคลที่มีความหมายดี ตามความเชื่อนั้นนะคะ ก็เชื่อกันว่าจะช่วยกวักเงินกวักทอง กวักโชคกวักลาภมาให้ค่ะ ใบของต้นกวักมรกตนั้นนะคะ ก็ไม่ใหญ่มากและโตช้า จะมีอยู่ด้วยกัน2สีนะคะ ก็คือสีเขียวมรกตและสีดำค่ะ หากใครนะคะที่มีพื้นที่ห้องน้ำเล็ก อาจจะเลือกกระถางต้นไม้ขนาดเล็กๆไว้ก่อน จะคุมขนาดได้ดีกว่า เพราะกวักมรกตนะคะ สามารถแตกแขนงได้เรื่อยๆ ตามขนาดของกระถางที่ปลูกค่ะ ต้นกวักมรกตนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย เจริญเติบโตได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย จึงเป็นต้นไม้มงคลยอดนิยมที่นิยมนำมาปลูกในห้องน้ำกันเป็นจำนวนมากค่ะ 3. ลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกรนะคะก็เป็นต้นไม้ปลูกในห้องน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องของความทนทานเป็นที่สุด ใบของเขานะคะก็มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีหลายสายพันธุ์ ทั้งแบบเป็นแท่งกลมยาว หรือแบบเป็นใบแบนกว้าง มีให้เลือกหลายไซส์ ตั้งแต่แบบแคระเล็ก จนถึงต้นใหญ่ เป็นต้นไม้ที่พิเศษนะคะ น่าปลูกในห้องน้ำ ด้วยคุณสมบัติเด่นนะคะก็คือ สามารถดูดซับความชื้นในอากาศได้ดีมากๆ ดูดมลพิษที่ลอยปะปนอยู่ในอากาศได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะคะ ต้นลิ้นมังกรนั้นคายออกซิเจนในเวลากลางคืน การคายออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืน เหมาะกับคนที่ใช้เวลาในห้องน้ำช่วงกลางคืนนานๆ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นลิ้นมังกรก็เป็นต้นไม้ที่ให้โชคลาภวาสนา มีอำนาจปกปักคุ้มภัยให้ชีวิตเราและคนในครอบครัว มีแต่ความสุขความร่มเย็นค่ะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ทนกว่าต้นกวักมรกต ปลูกและดูแลง่าย โตได้ดีในที่แสงน้อย รดน้ำไม่บ่อยนะคะ รดเมื่อดินแห้ง ขยายพันธุ์ง่าย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ คนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็ยังสามารถอยู่ได้ไม่ตายง่ายๆ อีกทั้งนะคะยังมีคุณสมบัติในการดับกลิ่นห้องน้ำ ไม่ได้ด้อยไปกว่าต้นไม้พันธุ์อื่นๆเลยค่ะ 4. พลูด่าง ต้นพลูด่างทุกสายพันธุ์นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ยอดนิยมที่นำมาปลูกในห้องน้ำ ปลูกได้นะคะ ทั้งในกระถางและแจกัน เลี้ยงได้ทั้งในดินและในน้ำ โตไว ลวดลายสีสันของใบก็สวยงาม เป็นต้นไม้ที่ช่วยในการดับกลิ่นห้องน้ำ อีกทั้งนะคะ ช่วยลดปริมาณสารพิษในอากาศ อย่างสารจำพวกเบนซิน และสารละลายไตรคลอโรเอทิลีนได้ รวมทั้งนะคะ สามารถทำลายสารต่างๆ ที่เป็นพิษต่อร่างกายเราได้เป็นอย่างดี ต้นพลูด่างนั้นนะคะ ก็ทนทุกสภาวะอากาศ ไม่ต้องการการดูแลมาก และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ จะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง ช่วยให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และการทำมาค้าขายตามความเชื่อค่ะ ต้นพลูด่างนะคะ ก็ปลูกได้ในที่ร่ม ถ้าปลูกลงดิน รดน้ำไม่บ่อยนะคะ รดเมื่อดินแห้ง ชอบความชื้นปานกลาง จึงเป็นไม้ยอดนิยมที่นำมาปลูกในห้องน้ำกันเป็นจำนวนมากค่ะ 5. ต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ยอดนิยมที่ปลูกในห้องน้ำ เป็นต้นไม้ที่เป็นกอเล็กๆคล้ายหญ้า ขอบใบมีสีเขียวอ่อน กลางใบสีออกขาว ดูแล้วสวยงาม นอกจากนี้นะคะยังขึ้นชื่อในเรื่องของการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำไปพร้อมกัน มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยดักจับสารพิษ ช่วยกำจัดสารฟอร์มาลดีไฮด์เป็นต้นค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ ต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ นอกจากจะมีสรรพคุณในทางคุ้มครองป้องกันภัยแล้ว ยังเป็นว่านเสี่ยงทายโชคชะตาของเจ้าของว่าน ว่าจะมีความเจริญมากน้อยเพียงใด ถ้าแตกกิ่งก้านออกไปสวยงาม แสดงว่าบ้านนั้นนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี มีทรัพย์สินเงินทอง อยู่สุขสบาย จะเป็นว่านทรงอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจในทางคุ้มครอง ป้องกันภัยให้แก่บ้านเรือนของเจ้าของบ้าน ตามความเชื่อค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนในนั้นนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะชอบอยู่ในที่ร่ม รดน้ำไม่บ่อยนะคะ รดเมื่อดินแห้ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ควรที่จะพาต้นเศรษฐีเรือนในไปตากแดดยามเช้า หรือวางไว้นะคะ ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง วางไว้ตรงริมหน้าต่างบ้าง อาทิตย์ละครั้งก็จะดีค่ะ การปลูกต้นไม้ในห้องน้ำนะคะ ก็มีข้อควรระวัง 1. ระวังเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของยุง หากเลือกต้นไม้พันธุ์ที่ปลูกในน้ำนะคะ ก็ควรที่จะหมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ห้องน้ำนั้นกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงตามมาค่ะ 2. ระวังอย่าปลูกต้นไม้เยอะเกินไป เพราะต้นไม้บางต้นบางพันธุ์นั้นนะคะ เมื่อตอนกลางวันจะช่วยดูดกลิ่นและช่วยในการฟอกอากาศ โดยการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วคายก๊าซออกซิเจนออกมา แต่พอเวลากลางคืน ต้นไม้บางพันธุ์ก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทน ถ้ามากเกินไปนะคะ ย่อมไม่เป็นผลดีต่อร่างกายค่ะ ฉะนั้นนะคะก็ควรปลูกแต่พอประมาณไม่มากจนเกินไปค่ะ 3. ระวังเป็นพิษกับเด็กและสัตว์เลี้ยง ก่อนที่จะนำต้นไม้มาปลูกในห้องน้ำนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาก่อนค่ะว่าต้นไม้ที่เราสนใจปลูกในห้องน้ำนั้นเป็นอันตรายหรือไม่ เพราะต้นไม้บางชนิดบางพันธุ์นะคะ ก็อาจทำให้ผิวที่อ่อนบางของเด็กเกิดการระคายเคืองได้ หรือหากสัตว์เลี้ยงนะคะ เผลอไปกัดกินเข้าก็อาจเป็นอันตรายได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะก็ควรที่จะศึกษาให้ดีๆก่อนว่าต้นไม้ที่จะนำมาปลูกในห้องน้ำนั้นเป็นอย่างไรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ต้นไม้ที่ปลูกในห้องน้ำยอดนิยม ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกที่บ้านกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ